ไอ้แมวมันโฟนอินเข้ามายังวะ ครับท่านกำลังต่อสายอยู่ ผมแจ้งแมวเลอร์ไปแล้วว่าท่านตัดสินใจจะยืมเงินเขา แต่เขามีเงื่อนไข มีเงื่อนไขหาอะไรล่ะ เอาโทรศัพท์มา ฮัลโหล ไอ้แมว แกมีเงื่อนไขอะไร
ถ้าคืนประชาธิปไตยให้กับประชาชน เอารัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยกลับมา
เสียงดิ ข้าเป็นเผด็จการ
ไม่ว่าใครเป็นรัฐบาล ผมพร้อมจะให้คำแนะนำปรึกษา
อย่ามาสอนข้า สรุปแกบอกไม่ยืมตังค์ไหม
พร้อมครับ
จะให้ด้วยตัวเองหรือเปล่า
ทักษิณมาทำเองเลย
จะให้ยืมเท่าไหร่
ห้าร้อยบาท อานิสงส์ จากประชาธิปไตยที่กินได้
นี่ข้าเคยช่วยแกนะ มีเงินตั้งเป็นหมื่นล้าน ให้ยืมห้าร้อยบาท แล้วแกจะไม่มีบ้านอยู่ อย่างที่ข้าเคยทำกับสตาลิน มันคิดว่าตัวเองเป็นใคร มันมีเงิน ข้ามีรถถังเป็นพันคัน ถ้าจะเอาเงินซื้อทหารข้าได้คงขำตาย ท่านครับ กองทัพเราก็จะถังแตกแล้ว จะเอาเงินที่ไหนเติมน้ำมันเบนซินให้รถถังล่ะครับ